เฮ้ย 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 กลับมาเหอะกลับมาเหอะ ไปบวก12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 
So whatever you play, pay with Razer Gold.
ฮัลโหลโฮเฮสวัสดีครับ พบกับ RogerX อีกแล้วนะครับ ที่ผมกดอัดคลิปสดๆ ให้ดูเลยนะครับ ตอนนี้ผมเจออะไรบางอย่างมีคนนอยนะครับ อันนี้คือห้องกิวนะ อันนี้คือวันทัศน์นะครับ เสียเข้มพิมพ์มา ไอวันทัศน์อาจารย์เข้มของเราจากอดีตที่แม่งทำให้ผมบวก 9 ขึ้นมาได้ วันนี้นะครับ ดวงอาจารย์เข้มไม่เหมือนเดิมเหลือบวก 3 มันพิมพ์ว่าพี่แย่ว่ะกะหวดอาวุธสรุปเหลือบวก 3 ยังไงเวนแย่จัดไม่ไหวว่ะ ดาวโคตรท้อเลยเดี๋ยวผมจะหวดสุดแล้วนะอีก 200,000 พี่ช่วยผมช่วยยังไง ก่อนเจอ ROX ทุกเช้าคือตื่นมาวิ่งนะตื่นมาทำ activity กิจกรรมเช็คงาน ตอนนี้คือกูเช็ค ROX ก่อนช่วยยังไงเอาขึ้นกลับมาให้เล่นก็ยังดีเจ็บจัดตีบวกเวนตีบวก ผมบอกเลยนะ ล่าสุดผมตีบวกให้วันทัดติดบวก13 ชิ้น แล้วมันก็เลยรู้สึกคึกเขิมอาจจะไปตีเองจนเหลือบวก 3 หรือเปล่า อ๋อ มันจะเติมเอง 200,000 บวก 9 กี่คลิกลดทุกคลิกเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกจน 3 เครียดปิดตำนานอาจารย์เข้มนะครับผมคือถ้าเกิดทะเลาะกับเมียผมไม่ยุ่งนะมันถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเมียรู้เขาคุยกับเพื่อนมันถึงรู้ว่าเติมหรือเปล่าไอ้นอนรู้ครับเฮ้ยงั้นโอเคสบายใจหลักพัน <laughs> กูบอกเลยหลักพันคลิกเดียวยังไม่ได้เลยไม่คลิกแล้วหลักหมื่นในหลักกูก็ไม่มั่นใจนะว่าจะกลับ มาได้ไหม ไอเกมยี่ <laughs> มึงทำผัวตัวโกหกเมียโอเคงั้นมาเริ่มกันเลย <laughs> ชอบอ่ะเข้าเลยนะ จัดไปต้องบอกว่าผมไม่ได้เล่นตัว RogerX เลยเพื่อนๆในกิวเอาไปล่าบอร์ดผัดเวรผัดคิวกันล่าผมก็จะให้เขาหยุดแหละเพื่อให้น้องๆในเซิร์ฟเล่นกันได้บ้างสนุกๆแล้วก็เรื่อง guild war ผมไม่เคยไปล่ากิวเล็กหรือไปชนะกิวเล็กเลยนะเคยใครที่แบบทำของไม่จัดเล่นสนุกอย่างแบบเขาไปสู้กันเองผมก็เนี่ยผมก็ล่าแต่กิวใหญ่สู้แต่กับกิวใหญ่คนที่บอกว่าเอ้ยผมชนะไปคนเดียวไม่จริงนะกูก็ยังแพ้อยู่นะฮัลโหลวันก่อนเจอที่กักกัดผมก็แพ้นะมีแพ้มีชนะไอ้จะมาเก่งคนเดียววะมึงบ้าป่ะกูบวก12ได้เขาก็บวก12ได้ในคนในกิวบวก9บวก10เขาก็บวกได้แต่ถามว่าสู้กันด้วย skill play ไหมสำคัญเพราะบางครั้งเนี่ย12บวก12ชนกันโอกาสแพ้ก็มีมึงต้องวางแผนแต่สมมติว่ามึงไม่ happy มึงก็ทำของขาวบวก8ของอะไรไม่ต้องไปคิดว่าจะสู้กับไอ้พวกบวก12พวกสุลต่านเราก็วัด rank ในกลุ่มของเรานึกภาพออกปะคือเราต้องวัดใน generation เดียวกันมึงเล่นให้สนุกเดี๋ยววะโอเคบ้านนอนๆมาดูกันว่ากูจะรอดหรือไม่รอดเลย แรกก็ไม่มีให้กูโอ้อ๋อมันตีหล่นบวก3อันนี้หล่นมา8โอ้โหหล่นเยอะว่ะ45สวยๆผมไม่ได้บอกว่าผมจะตีติดนะอาจารย์เข้มต้องขอโทษอาจารย์เข้มไว้ล่วงหน้านะตรงนี้เลยและอาวุธหล่นมา10มึงไม่ได้หล่นชิ้นเดียวมึงหล่นเยอะสัสๆมีทั้งหมด8,100,000เพชรถ้าไม่ติดขอโทษด้วยอาจารย์เข้ม โอ้ยเฮ้ยอีกแล้วอ่ะขึ้นตรงนี้แต่ไม่ติด เชี่ย ผมซื้อหมดเลยละกัน โอ้ย43,000เพชรตัวคลิกหนึ่งนี่ประมาณเกือบเป็นหมื่นนะครับผมซื้อ8ชิ้นก่อนกลับมา9ก่อน อุ้ยหนักอะแล้วกูต้องรับผิดชอบไหมเนี่ยไอ้ถ้าเกิดกูตีไม่ขึ้นเลยอะฮัลโหลผมกลับบ้านย่อนผมดีกว่า อ๋อประกาศ แหลกครับแหลก เฮ้ย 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 เดี๋ยวทุกคนของจริง รถไอ้กูว่าแล้วคือผมแลกกับทุกคนผมแลกเลย โอ้รถรัวๆว่ะ อีกแล้วหมดอีกแล้วหมดอีกแล้วภาพเดิมเลย กดดันจัดว่ะเวลาตีของคนอื่น อ๋อ ไม่ขึ้น12เฮ้ยมันหล่นขนาดนั้นวะไอ้เอ้ย อันนี้ไม่แหลก โอ้โหไม่แหลกบ้าไม่แหลกบออะไรอะผมต้องจอเล็กกว่าทั้งนั้นอะผมปรับอย่างนี้แล้วกันนะทุกคน แหลกอยู่ดีเธอ ทลิตมา10ว่ะอาวุธกลับมาก่อนมันบอกให้กูตีอาวุธกูไปตีอย่างอื่นฮัลโหล โอ้ยแหลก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  โอ้ยแหลกแหลกแหลกทุกคน เฮียสวยแล้วจานเข้มสวยแล้วมึง คนผมทำหล่นมา2 อันนะทำไงดีอะ หล่น ทุกคนเพชรลดเรื่อยๆแล้วว่า ผมกลับมา9โอ้ยแต่ผมต้องมารับผิดชอบวันนี้ อย่าลด เอาวะวัดไปเลยผมกลับมา9ให้เสียเข้มได้แล้วโอ้ my god กูกลับมา9แล้วครับคาถา9แล้วครับจะเจ็บขนาดไหนครับมาดูกันครับ ไม่เป็นไรครับมึงไม่ได้เติม 200,000 นะเนี่ยไอ้เข้มมึงเติม 300,000 อัพนะอันเนี้ยมือไม้สั่นนะครับทุกคนแต่ไม่ใช่ปัญหาคืออะไรที่เป็นเงินคนอื่นอะคือแม่งดูไม่สบายใจมากกว่าเงินตัวเองนะเว้ยสำหรับกูนะแต่สำหรับคนอื่นกูไม่รู้เว้ย โอ้ยไม่หล่นไม่หล่นทุกคนไม่หล่น ทุกคนเกินเป้าอาจารย์เข้มเกินเป้าอาจารย์เข้มก็มันกับนอน กลับมาเหอะกลับมาเหอะ ผมทำเกินเป้าแล้วอะครับบวก10ถ้าเกิดรองเท้าบวก9อีกชิ้นนึงอะคือได้รีไฟครบเลยนะ หล่นไอ้สัตว์เอ้ยว่าแล้ว ไม่หล่นทุกคนไม่หล่นไม่หล่นทุกคนแลกหมดแล้วแล้วก็โอเคดันตัวเองขึ้นมาประสบความสำเร็จอย่างน้อยบวก10ทั้งหมด1 2 3ก็ดีเอ้ยมาอีก10มาอีก10มาอีก10อันนี้หมดเลยนะครับหมดตลาดจริงจะได้เราถือว่าวันนี้ผม complete แล้วก็เอาบวก3ของเข้มเนี่ยกลับมาบวก10ได้แล้วแต่ตอนนี้วันทัศน์นะครับบวก12 2ชิ้นก็คือประดับกับโล่อันนี้ผมก็ตีให้นะแต่ใช้งบไม่เยอะเลยครับใช้งบน้อยมากตีบวกอย่างมีสตินะครับถ้าไม่มีสตังค์อย่าเพิ่งตีถ้ามีสตังค์ตีไม่ต้องมีสติก็ตีติดได้นะครับเอาสุดแค่10พอใครจะ12ก็ไปก่อนนะคนเรามีงานมีการต้องทำไหวแค่ไหนเอาแค่นั้นบางคนไหว12แต่ก็ไม่ตีก็มีมันเขาไม่อยากลงทุนเยอะเน้นเอาสนุกบางคนเอาบ้าไอ้พวกบ้าเพอร์เจอร์ดู12กูนั่นเองไอ้เวน โอเคนะครับมาบวกกันต่อนะครับจานเข้มให้ผมรุยต่อแต่ก็ไม่อยากตีแล้วเพราะว่าทำของมันลดไปชิ้นหนึ่งจริงๆแล้วบวก11ประดับก็คือผมทำลดเองขอโทษด้วยจานเข้มใช้ไม่ได้ตั้งใจ
Do you wish to enchant your equipment with the purest magic?
เขินไม่ขึ้น8เลยเพื่อนแล้วมันหายากอ่ะมันทำยากอ่ะ stamina ก็หมด quest ก็ครบแล้วไปบวกกันต่อว่ามีหมดตูด200,000เพชรเหลือ500,000เหลือ5
Okay.
ล้าน ไปบวก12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 วันนี้นะครับผมจะเล่าตั้งแต่ต้นให้ฟังนะครับผมตื่นเช้ามาไม่ได้อาบน้ำเจอแชทของอาจารย์เข้มมันตีอันนี้หล่นบวก3ตอนแรกบวก11ผมใช้ไปประมาณแค่2ล้านเพชรนิดๆผมบวก12ประดับขึ้นมา1ชิ้นบวก10อันนี้แล้วบวก9ที่มันหล่นไปบวก3ผมกลับมาบวก10สิ่งที่ผมต้องซ่อมให้มันคืออีก1คลิกคืออันนี้แต่ผมจะเอาบวก10แต่ปรากฏว่าแร่ไม่พอจะจบคลิปได้แล้วโอเคทุกคนความพยายามอยู่ที่ไหนความสมเสร็จอยู่ที่นั่นความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นแหละความสำเร็จไหมไม่รู้แต่บวก12ทั้งหมด1 2 3สวยอยู่ขอลองอีกคลิกที่ประดับดิแต่กูรู้สึกว่าลดว่ะถ้าติดมันก็เวอร์เกินไปแล้วอะ ไม่หล่น ถือว่าได้ทำแล้วก็คือเหลือแค่อันนี้ที่ผมจะต้องเอากลับมานะครับแต่ปรากฏว่าแร่มันหมดจริงๆหมดตลาดจริงๆแล้วผมไม่สามารถหลอมได้แล้วด้วยงั้นเดี๋ยวไว้ใหม่นะครับทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปจานเข้มได้เท่านี้ครับผม